เอ่อฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี ออสเตรียออสเตรีย
ไม่ได้
ออสเตรีย
เอาเปรียวฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
กันกัน
ที่แม่ไปดูบ้านยานนะไปลำบาก
นะไปบอก
มันนอกแล้วกันดานมากเราต้องไปถึงที่ปารีสแล้วต้องหารถไป
เหรอ
ไกลมากลำบากและอย่างคือเราทำอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายเขาเขาเขาไม่ได้มีสนธิสัญญากับที่ว่าส่งผู้ร้ายข้ามแดน
อ่า
นอกจากว่ามันมีปัญหากับคนไทยในประเทศเดียวกันแล้วคนไทยเขาก็เอาเรื่องของคนไทยเนี่ยเสียเขาไปได้แต่อย่างแม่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 คนสวิสแม่ไม่ใช่คนฝรั่งเศส
มามา
อะไร
ถ่ายรูปมา
ค่ะก็มีการไล่ถามว่าเอ๊ะสวิตเนี่ยติดอะไรติดประเทศไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะเห็นความไม่รู้หนังสือความที่ไม่ฉลาดของไอ้ขาหมูหลายคนที่ไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศไม่มีความรู้รอบตัวจะมีปัญหากับสองประเทศนี้ออสเตรียกับออสเตรเลียคนละที่กันเลยนะคะออกเสียงอะไรดูเหมือนจะคล้ายกันออสเตรียอยู่ในยุโรปค่ะเดิมเนี่ยเข้ากับฮังการีเป็นจักรวรรดิออสเตรียฮังการีนะคะหลังนั้นก็มีการแบ่งแยกกัน แบ่งแยกกันเป็นประเทศน่าจะก่อนสงครามโลกครั้งที่สองสักหน่อยนึงหรือยังไงอันนี้ดิฉันไม่มั่นใจนะคะแต่เดิมเนี่ยเขาเป็นเป็นประเทศเดียวกันอยู่ ไอ้ขาหมูก็อุ๊ยออสเตรเลียเหรอจะได้ยินเสียงผู้หญิงน่าจะเป็นนางเมียเพราะนางเมียเคยมาอยู่สวิตนางเมียก็จะรู้เขาเพราะเคยไปเที่ยวมาตอนนั้นที่นางเมียมาอยู่สวิตกับคุณน้าที่แต่งงานกับชายชราชาวสวิตเนี่ยนะคะก็มีการไปเที่ยวอิตาลีนิดนึงคืออุ๊ยไปหลายประเทศมากคือข้ามมานิดนึงก็มาถึงฝรั่งเศสนะก็อยู่แถวประเทศหรูๆชายแดนอะไรประเภทนี้นะคะ ฝรั่งเศสไปอิตาลีบ้างไปอะไรนิดหน่อยคือสวิตเนี่ยข้ามไปนิดนึงก็นับประเทศกันแล้วสวิตเนี่ยเป็นจุดที่การเที่ยวแบบทัวร์ถูกๆเนี่ยจะชอบชอบไปลงเพราะว่าไปสวิตที่เดียวนี่นะคะก็จะได้ว่าพาเที่ยวฝรั่งเศสด้วยไปเยอรมันด้วยไปอิตาลีด้วยไปออสเตรียด้วยจะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยๆแล้วก็นับไปเลยว่ามาครั้งนี้ฉันไปเที่ยวต้องทำนั้นคือพวกที่เบี้ยน้อยหอยน้อยอะไรทำนองเนี้ยจะไปแล้วก็จะได้อวดว่าไปหลายประเทศมันจะมีลักษณะคนชอบเที่ยวทัวร์แบบ <laughs> ไปเจ็ดวันแปดประเทศเคยเจอไหมครับ <laughs> เจ็ดวันแปดประเทศ อันนี้พอพูดมาถึงฝรั่งเศสปุ๊บก็จะเห็นท่าทีไอ้ขาหมู เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะนางแอนก็รู้บททันทีว่าจะต้องเล่นอะไรอ๋อบ้านอียานน่ะเหรอต้องไปไกลต้องอะไรแอนคุณรวยขนาดนั้นนะคุณมีเงินเปย์ซื้อกระเป๋าให้ทุกคนไอ้ขาหมูเอากระเป๋ามาขายกี่รอบกี่รอบกี่รอบคุณก็ซื้อให้ซื้อน้ำปลาร้าทั้งหมดไอ้ขาหมูไม่ได้จ่ายเลยแต่คุณเป็นคนจ่ายให้ทั้งหมดแต่เวลาพูดเหมือนกับว่าสองคนซื้อกันคนละร้อยแต่จริงๆซื้อน้ำปลาร้าแค่ร้อยขวด นางแอนเป็นคนซื้อแต่ไอ้ขาหมูเวลาพูดพูดเกินกว่านั้นอันเนี้ยยืนยันได้แน่นอนค่ะเขาเขาพูดสองครั้งว่าเดี๋ยวซื้ออีกเลยเขาซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวซื้ออีกเลยเอาอีกคนละห้าสิบ มันก็ต้องเป็นสองร้อยแต่จริงๆก็ซื้อแค่ร้อยเดียวค่ะอันนี้คือความโกหกปิ้นป้อนกับล่อนตอแหลของต้องบอกว่าครอบครัวนี้นะคะเพราะจริงๆทั้งผัวทั้งเมียพอๆกันอาม่าก็เป็นตัวที่คือถ้าอะไรที่ได้เงินได้คอนเทนต์แล้วฉันก็ตลกตอแหลไปด้วยนะคะส่วนนางแอนเนี่ยมีฐานะนะคะดูเหมือนจะเป็นเจ้าของร้านอาหารแต่ที่เขาพูดที่เขาพูดนะเขาพูดเหมือนกับเขาเป็นอะไรที่เป็น food truck เป็นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมี food truck ด้วยไปตั้งมีสาขาอันนี้ไม่รู้นะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยมีฐานะอยู่แล้วเพราะที่สวิตเนี่ยค่าครองชีพมันจะค่อนข้างสูงกว่าประเทศอื่นๆนะแล้วก็ยังเป็นประเทศที่ยังใช้ฟรังก์สวิสอยู่ไม่ได้อยู่ในโซนยูโร นางแอนเนี่ย เดิมทีเป็น เรียกว่าเป็น เอฟ ซี ของไอ้พวยแต่พอที่ไอ้ขาหมูออกมาเขาก็ออกตามมาด้วยมีน้อยอกน้อยใจเหมือนกับมีไอ้พวยเคยพูดอะไรบางอย่างแล้วนางแอนเข้าไปคอมเมนต์อะไรบางอย่างแล้วไอ้พวยไม่พอใจก็เลยมีการเหมือนกับตำหนิอะไรอย่างนี้กันก็เลยไม่ได้ไปทางไอ้พวยมาอุดหนุนอยู่แต่ทางขาหมูแต่ที่ฉันไม่แน่ใจนะคะว่าเขาอยู่กันมานานห้าปีเป็นแอดมินให้กันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่แอดมินคนอื่นๆที่อยู่กับไอ้ขาหมูเพราะได้ประโยชน์จากไอ้พวกแอดมินอย่างนางแอนที่มีเงินมีทองซื้อของไอ้ขาหมูแล้วก็แจกคนนั้นแจกคนนี้มีคนเอาของที่ได้รับจากไอ้ขาหมูไปขายต่อด้วยนะคะมี กระเป๋าได้มาฟรีอ่ะ เขาซื้อมาใบสี่ร้อยห้าร้อยตัวเองได้มาฟรีเอาไปขายสองร้อย คนก็ซื้ออยู่แล้วจริงไหมคะเพราะฉะนั้นมันมีการทำมาหาแดกกันเป็นทอดๆทีนี้นางแอนก็บอกว่าอุ้ยบ้านดิฉันไม่ไปกันดารดิฉันไม่เคยบอกว่าบ้านอยู่เมืองใหญ่ศิวิไลดิฉันพูดเสมอว่าที่อยู่เนี่ยเป็นบ้านนอกนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีประชาชนเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เราอยู่กันแต่ชนบทของฝรั่งเศสชนบทในยุโรปเนี่ยอย่าคิดว่ามันจะต้องเหมือนกับเออกกอก ดงดอกอะไรที่มันกันดารอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะคะมันเป็นปกติของมันเป็นลักษณะนั้นเขามีร้านค้าถ้าเขามาอยู่ในชนบทเล็กๆจะขายใครได้เพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ในเมืองใหญ่ที่มีกิจการมีห้างมีธุรกิจมันก็เป็นปกติอย่างนั้นที่ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องไปแหกแผกเหงือกอยู่ในปารีสนะคะลูกชายอยู่ปารีสยังเบื่อ มันอยู่ที่คนแต่เขาพยายามจะเหมือนจะดูถูกว่าอุ้ยมันอยู่ธุรกันดารอีแอนอีหอกอีดอกมึงเคยมาเหรอถึงบอกธุรกันดารเนี่ยจะต้องไปลงที่ปารีสแล้วก็ต้องหารถไปมึงรวยไม่ใช่เหรอผัวมึงก็มีให้ผัวมึงขับรถมาบ้านกูนี่อีเหี้ยอีสันขวานอีสันดานแล้วมานั่งอธิบายเราฝรั่งเศสกับสวิตไม่มีกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนอีสัตว์ใครเป็นผู้ร้ายข้ามแดน มึงทำอะไรกูได้หรือเปล่ามันต้องเป็นคนไทยที่ได้สัญชาติฝรั่งเศสพี่ได้สัญชาติสวิตไปได้สัญชาติฝรั่งเศสไปทำอะไรเขามึงจะทำอะไรกูอีชิบหายกูถามหน่อย มันต้องเป็นคนไทยที่ได้สัญชาติฝรั่งเศสแล้วพอไปมีคดีแล้วเอาคดีมาตรงนี้เอ้า ตลกอะ คดีทางเมืองไทยเป็นกฎหมายไทยต่อให้คนที่ถือมาเป็นชาติไหนก็ตามทีบอกเลยนะคะต่อให้คนที่ถือมาเป็นประธานาธิบดีกูจะบอกมึงเข้าบ้านกูมึงชิบหายนะมาคง มันคนละกฎหมายครับพวกพวกนี้พยายามจะอวดว่ากูรวยกว่ากูรู้ดีมากกว่านั่นมันนี่ <coughs> อยู่ได้ด้วยการเป็นอะไรที่ ต้องบอกเลยว่า คล้ายๆทำนาบนหลังคน เกิดสงครามอะไรขึ้นมาเขาลอยตัวทุกอย่างไม่ยุ่งไม่อะไรเพราะหนึ่งภูมิประเทศเป็นอะไรที่เข้าไปตียากแล้วก็เป็นอะไรเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่เคยได้ไปเข้าร่วมไปช่วยไปอะไรใครเลยคล้ายๆกับเอานี่ตรงๆคนทางยุโรปมองว่าประเทศนี้ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัว ประเทศทางตอนเหนือยังดีนะครับพวกประเทศนอร์ดิกเนี่ย มีวางตัวเป็นกลางแต่เขาก็ยังรับพวก refugee รับพวกคนที่มีปัญหาไปอยู่อาศัยตอนนี้เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับสีผิวอะไรพวกนี้นะครับแต่สวิตไม่เลย ไม่เลยดิฉันว่างกกว่าสกอตแลนด์พวกคนสกอตกับสวิตนี่แหละ <laughs> ดิฉันคิดอย่างนี้นะครับ แต่เอาเถอะเราจะไป generate ว่าเออมันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดแต่มันเป็นไม่ได้แต่นี่เขาเรียกว่าเป็น reputation เป็นเป็นชื่อเสียงในมุมมองที่คนทั่วๆไปมองอย่างไรเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่ทุกคนแต่ดิฉันขำมาอวดรู้อวดดีอย่างนู้นอย่างนี้ ว่าไปไปลำบากคุณรวยขนาดนั้นนะคะลำบากอะไร ถ้าจะเป็นนั่งเครื่องหรือนั่งรถไฟจากสวิตมา ที่ปารีสนะคะนั่ง ที จี วี มาสมมตินะนั่ง ที จี วี มาที่ปารีสแล้วคุณก็จ้างแท็กซี่ก็ได้ขับมาถึง ไม่ได้ลำบากอะไรเลยไม่งั้นคุณก็ขับรถมาเองให้ผัวขับรถมาจากสวิตมา เรื่อยๆถือว่าเป็นการเที่ยวฝรั่งเศสไปด้วยไม่ไกลจากบ้านฉันเท่าไหร่บ้านฉันห่างจากปารีสประมาณแปดสิบกิโลนะคะก็มันก็จะเหมือนกับกรุงเทพสระบุรีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่เมืองที่อยู่เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆแล้วก็อยู่ห่างจากตัวตัวเมืองหลวงของแคว้นเนี่ยของจังหวัดอะไรพวกนี้มันเหมือนเป็นอำเภอเล็กๆเป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้วมันจะมีจังหวัดใหญ่ๆกว่านั้นอยู่ แต่ก็เห็นทุกคนเขาก็อยู่มีความสุขดี ไม่มีใครมาน้อยเนื้อต่ำใจว่าฉันอยู่กันดารจริงๆที่นี่ก็มีห้างสรรพสินค้าเล็กๆตามขนาดไปมีร้านค้ามีอะไรแล้วแต่ค่ะว่าใครจะอยู่ตรงไหนใครที่ต้องทำงานใกล้เมืองใหญ่ก็จะต้องไปอยู่ใกล้เมืองใหญ่ใครที่สบายๆแล้วก็คิดว่าเออเราอยู่ตรงนี้คุณภาพชีวิตเราดีกว่าก็อยู่กันตรงนี้ ตลกดีที่พยายามจะเอาไปเหยียดว่าอุ้ยมันธุรกันดารมันธุรกันดารฉันก็อยู่ของฉันได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับแต่ถ้าคุณ ไปนั่งอธิบายเกี่ยวกับเรื่องอุ้ยมันไม่มีเราฉันเป็นคนสวิตนะมันไม่มีกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปเอาเรื่องเอาราวอะไรไม่ได้ทำได้ค่ะ ทำได้ คนอยู่เมืองไทยถ้าคิดจะฟ้องฉันเองคิดจะทำอะไรยังไงแล้วให้เรื่องราวมันมาถึงฉันมันก็ทำได้นะคะ แต่คุณต้องใช้ กฎหมายทนายทางฝรั่งเศส จะได้ไม่ต้องไปรอจับฉันเวลาฉันกลับเมืองไทย คุณติดต่อทนายทางฝรั่งเศสเพราะว่าอันเนี้ยคุณสามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นคริมในเอ่อโซเชียลมันเป็นลักษณะเหมือนกับพรบคอมทั้งนี้เขาก็มี แล้วก็คุณก็จ้างทนายทางฝรั่งเศสให้ฟ้องร้องฉันโดยที่ถึงเวลาคุณก็ต้องบินมาที่ฝรั่งเศสมาเข้ากระบวนการอะไรทำได้ไหมล่ะทำสิ เมื่อวานนี้แน่นอนที่สุดเมียไปด้วยนะคะไอ้ขาหมูนี่ไม่กล้าถ่ายตรงๆจะคือคุณเห็นความผิดปกติของครอบครัวนี้ไหมคะ เมียไปด้วย แต่ไม่ยอมให้ผัวถ่ายให้มีภาพออกมาในโลกโซเชียลว่าฉันมีครอบครัวมีลูกมีผัวเพราะอะไรคะ มันมีลักษณะคล้ายๆกับผู้หญิงไปผ่าไปเฉาะมาสวยแล้ว เออคุยกับผู้ชายรวยๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็น่าคิดนะคะ อันนี้ก็น่าคิดเลยไม่อยากให้มีภาพตัวเองว่ามีลูกมีผัวมีอะไรยังไง ได้ภาพนี้มาพอเห็นหน้าดิฉันก็งงๆคือมันคนละใบหน้ากับที่แต่งไม่รู้ผ่านไปกี่แอปนี่ขนาดเฉาะหน้าแล้วนะคะไอ้ที่เราเห็นใน Facebook นี่คือผ่านหลายแอปมากแล้วแต่งแบบพอไม่ได้แต่งอะไรมากมายหน้าธรรมดาก็จะอยู่สภาพนี้ แต่ดูอ้วนๆนะคะกำลังจะมีน้องหรือเปล่า อันนี้ถ้ากำลังจะมีน้องก็ดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกันเพราะดูแขนท้องอะไรดูดูดูอวบๆไม่เหมือนกับที่แต่งอยู่ในหน้า Facebook นะโอ้โหแบบใช้น่าจะใช้ เอ ไอ เยอะอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ไอ้ขาหมูถึงได้ดูแต่งตัวดีปกติไอ้ขาหมูไปไหนนุ่งกางเกงขาสั้นเสื้อยืดอะไรเป็นอะไรที่โกโลโกโสมากนะแต่เมื่อวานนี้ต้องใส่ใส่เสื้อเชิ้ตซะหน่อยอะไรทำนองนี้เพราะว่าเมียคงจะด่าว่าโอ้โหกู ทำไมผัวกูโกโลโกโสขนาดนั้นกูนี่ดูเป็นผู้ดีกูนี่ดูเป็นอะไรยังไงอาจจะเป็นเหตุนี้คือหนึ่งอาจจะมีลับลมคมในในการใช้ชีวิตสองอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าอายที่ตัวเองไปทำไปอะไรอย่างนี้มาจนสวยแต่ผัวเนี่ยยังอยู่ในสภาพแบบสถุนอันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ